สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจบ้านป้าจันทร์สร้างอาชีพนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเคาน์เตอร์ สำหรับขายของนะครับ เป็นเคาน์เตอร์ถอดประกอบนะที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ ผมมาสั่งมาจาก Facebook ผมสั่งมาจาก Facebook นะครับ ในราคารวมค่าจัดส่งแล้ว 3,000 บาทแค่นั้นเอง คือผมอะตั้งใจว่าจะสั่งมาเพื่อที่จะไปเปิดร้านนะ เปิดหาที่เปิดร้านหาทำเลเปิดร้าน ทีเนี้ยก็เลยคิดว่า เดี๋ยวผม เอามาแนะนำให้แฟนเพจบ้านป้าจันทร์สร้างอาชีพเนี่ย ได้ทำความรู้จักกับเขาดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลย นี่นะฮะเขาก็จะแพ็คลังมาอย่างนี้นะ แพ็คลังมาแบบนี้เลยนะครับ แพ็คลังมาอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ ซึ่งเขาขนส่งมาเนี่ย ก็การขนส่งก็ค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับ ใส่กล่องมาอย่างดีแล้วก็รัดด้วยสายรัดอย่างเงี้ย แน่นหนาอยู่พอสมควรนะ ถอดประกอบ เดี๋ยวเราต้องกรีด เป็นแม็กเย็บมา ผมสั่งมาก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ผมสั่งมาให้เป็นสีเหลืองนะ เดี๋ยวเราเอากระดาษออกก่อน โอเค ครับพอแกะออกมาแล้วนะ มันก็จะมีชิ้นส่วนอยู่ 3-4 ชิ้นนะครับ มีชิ้นส่วนที่เป็นแผ่นใหญ่ๆ3ชิ้นแล้วก็มีเสาสแตนเลสคู่หนึ่งนะครับมาให้ เป็นเสาขนาดเล็กนะไม่ถึงนิ้ว เป็นเสาสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวมาประกอบกันนะครับเขาบอกว่าประกอบภายใน1 นาที นะซึ่งก็ ไม่ยากครับ ตรงนี้เป็นบานพับแล้วก็เปิดออกมา อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา พื้นมาวางก่อน ดูก่อนมีข้างหน้าข้างหลังไหมเนี่ย น่าจะเป็นแบบนี้ น่าจะ ประมาณนี้นะ นี่นะครับ แล้วเราก็เอานี้เสียบ ก็แผ่นบน ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะได้ร้านขนมแล้วนะฮะ
แม่อยู่ไหน แม่มาใส่
พื้นตรงนี้มันเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็เสาเนี่ยเป็นสแตนเลส ตัวแผ่นด้านบนเนี่ยเป็นแผ่นเมทัลชีตนะ เมทัลชีตสีเหลือง แล้วก็ ด้านล่างเนี่ยก็เป็นเหล็กนะ เป็นเหล็กเมทัลชีตเหมือนกัน สีเหลืองนะครับ ดูด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะโล่งอย่างนี้นะครับ เอาถังแก๊สใส่เข้าไปได้นะ
แม่มีมินเนี่ยนด้วย
เนี่ย
แม่มี
สำหรับพื้นที่ใช้งานนะครับของโต๊ะเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ 1 เมตรกับ 15 เซนนะครับ แล้วก็ความลึกลงไปจากนี้ไปถึงด้านหลังนะครับ ประมาณ 55 เซนนะครับ แล้วก็ความสูงจากพื้นขึ้นมา ประมาณ 75 เซนนะ แล้วก็สูงจากพื้นขึ้นไปถึงปลายโน้นประมาณเมตร 90นะครับ สำหรับเคาน์เตอร์ถอดประกอบนะ แบบราคาถูกเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะ ทักมาสอบถามได้นะครับ ว่าสั่งที่ไหนยังไงนะ ซึ่งผมเองก็สั่งใน Facebook นะครับ เพิ่งจะไปเจอร้านเขาครั้งแรกก็สอบถามแล้วก็สั่งเลย แล้วเขามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะ โอเคสำหรับ ต่อไปผมจะทำอะไรกับร้านนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะ กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube บ้านป้าจันสร้างอาชีพด้วยนะครับ คลิปนี้ลากันไปแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม